กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งครับผมพบกันอีกครั้งครับผมกับ LikeเหตุStadium เช่นเคยครับผมกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีกหนึ่งและลีกสองครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็เป็นนัดประจำวันพุธที่ ยี่สิบหกครับผมเป็นคู่ตกค้างมีทั้งไทยลีกหนึ่งและลีกสองครับผมมีทั้งหมดด้วยกันสามคู่ก่อนจะไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกครับผมก็ฝากสนับสนุนช่องครับผมง่ายๆโดยการกด Subscribe นะครับผมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูตารางคะแนนไทยลีกครับผมเรามาดูผลการแข่งขันของวันนี้กันก่อนครับผมเริ่มด้วยไทยลีกหนึ่งครับผมคู่แรกครับผมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะลีโอเชียงรายไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายเมืองทองยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูหนึ่งและไทยลีกสองครับผมแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะอุดรธานี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่ง ทำให้อัปเดตตารางคะแนนไทยลีกเป็นไปดังต่อไปนี้ครับผม เริ่มด้วยไทยลีกหนึ่งครับผมอันดับหนึ่งครับผมยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งสิบเจ็ดนัดชนะสิบสองเสมอสองแพ้สามยิงยี่สิบเก้าเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียบวกยี่สิบมีสามสิบแปดคะแนนอันดับที่สองทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งสิบเจ็ดนัดชนะสิบเสมอสามแพ้สี่ยิงยี่สิบแปดเสียสิบสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสิบหกมีสามสิบสามคะแนนอันดับที่สามชลบุรี เอฟ ซี แข่งสิบแปดนัดชนะเก้าเสมอห้าแพ้สี่ยิงสามสิบสี่เสียสิบเก้าผลต่างประตูได้เสียบวกสิบห้ามีสามสิบสองคะแนนอันดับที่สี่เมืองทองยูไนเต็ดแข่งสิบแปดนัดชนะแปดเสมอหกแพ้สี่ยิงยี่สิบแปดเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีสามสิบคะแนนอันดับที่ห้า บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่งสิบแปดนัดชนะแปดเสมอหกแพ้สี่ยิงยี่สิบเสียสิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีสามสิบคะแนนอันดับที่หกการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งสิบเจ็ดนัดชนะแปดเสมอห้าแพ้สี่ยิงยี่สิบสี่เสียสิบหกผลต่างประตูได้เสียบวกแปดมียี่สิบเก้าคะแนนอันดับที่เจ็ดลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งสิบแปดนัดชนะเก้าเสมอสองแพ้เจ็ดยิงยี่สิบสองเสียยี่สิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสองมียี่สิบเก้าคะแนน อันดับที่แปดหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่งสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้หกยิงยี่สิบสี่เสียยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกสามมียี่สิบหกคะแนนอันดับที่เก้านครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่งสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้หกยิงยี่สิบเสียยี่สิบสามผลต่างประตูได้เสียลบสามมียี่สิบหกคะแนนอันดับที่สิบโปลิสเทโร เอฟ ซี แข่งสิบแปดนัดชนะหกเสมอสามแพ้เก้ายิงสิบห้าเสียยี่สิบเก้าผลต่างประตูได้เสียลบสิบสี่มียี่สิบเอ็ดคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดขอนแก่น เอฟ ซี แข่งสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหกแพ้หกยิงยี่สิบเอ็ดเสียยี่สิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสามมียี่สิบเอ็ดคะแนน อันดับที่สิบสองราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แข่งสิบแปดนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้เก้ายิงยี่สิบเสียยี่สิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีสิบเก้าคะแนน อันดับที่สิบสามสมุทรปราการซิตี้แข่งสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอเจ็ดแพ้เจ็ดยิงสิบแปดเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีสิบหกคะแนนอันดับที่สิบสี่สุพรรณบุรี เอฟ ซี แข่งสิบหกนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้แปดยิงสิบแปดเสียยี่สิบสามผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสิบหกคะแนนอันดับที่สิบห้า พี จี ประจวบ เอฟ ซี แข่งสิบแปดนัดชนะสองเสมอห้าแพ้สิบเอ็ดยิงสิบสี่เสียยี่สิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสิบสามมีสิบเอ็ดคะแนนและอันดับที่สิบหกเชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่งสิบเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สิบสอง ยิงสิบสามเสียยี่สิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบยี่สิบเอ็ดมีสิบเจ็ดคะแนน ตามด้วยไทยลีกสองครับผมอันดับหนึ่งครับผมตราด FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า ยังไม่แพ้ใครยิง สามสิบแปด เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสาม มี ห้าสิบ คะแนน อันดับที่สองสุโขทัย FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สอง ยิง สี่สิบแปด เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบแปด มี สี่สิบ คะแนน อันดับที่สามลำพูนวอริเออร์แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสี่ มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สี่ลำปาง FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ สอง ยิง สามสิบเจ็ด เสีย ยี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสี่ มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ห้าอุดรธานี FC แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิง สี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบ มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่หกชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง สิบเก้า นัดชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ ห้า ยิง สามสิบสอง เสีย ยี่สิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก แปด มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่เจ็ดเมืองกาญยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ แปด เสมอ หก แพ้ หก ยิง สี่สิบสาม เสีย สามสิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก แปด มี สามสิบ คะแนน อันดับที่แปดแพร่ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หก ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่เก้าเชียงใหม่ FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ แปด ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สอง มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่สิบแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ หก ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดระยอง FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สิบสองอยุธยายูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบหก เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ แปด มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สิบสามเกษตรศาสตร์ FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ยิง สิบหก เสีย ยี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบเอ็ด มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบสี่คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้า ยิง สามสิบห้า เสีย สี่สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบห้านครปฐมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบห้า เสีย สามสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ แปด มี สิบเก้า คะแนน อันดับที่สิบหกสโมสรฟุตบอลราชประชาแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สอง เสมอ สิบ แพ้ แปด ยิง สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสอง มี สิบหก คะแนน อันดับที่สิบเจ็ดขอนแก่น FC แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบสาม ยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบห้า มี สิบสาม คะแนน และอันดับที่สิบแปดสโมสรฟุตบอลราชนาวีแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สิบห้า ยิง สิบสี่ เสีย สี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบเก้า มี เจ็ด คะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับคู่ตกค้างครับผมทั้งสามคู่ของทั้งไทยลีกหนึ่งและลีกสองครับผมสำหรับผลวันนี้ครับผมทำให้เมืองทองครับผมดีดขึ้นมาสามอันดับมารั้งที่อันดับสี่ครับผม ห่างจาก ชลบุรีสองคะแนนครับผมแล้วก็สำหรับไทยลีกสองครับผมอุดรธานีก็พ่ายสองนัดติดครับผมทำให้พลาดโอกาสที่จะแซงสุโขทัย FC ไปรั้งอันดับสองแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็เช่นเคยครับผมสุดท้ายนี้ครับผมก็ฝากสนับสนุนครับผมการทำตารางคะแนนไทยลีกง่ายๆครับผมด้วยการกด Subscribe ครับผมแล้วก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในครั้งถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่ในนัดหน้าครับผมสวัสดีครับ